สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็เดินทางมาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ ก็โทรมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องที่เราไปเจอกันที่สนามที่เกี่ยวกับ <laughs> บอกเลยความไม่ประทับใจอย่างรุนแรงกับสายการบิน ETIHAD นะคะ International Airline from United Arab Emirates นะคะ อบูดาบีนะคะ เรื่องของเรื่องก็คืออย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ คือช่วงนี้การเข้า Thailand Pass มันต้องใช้ QR code ใช่ไหมที่มันต้องใช้ QR code ใช่ไหม เราเนี่ยก็ จองก่อนที่เราจะบินไปเราก็จองตั๋วไปกลับเรียบร้อยใช่ไหม เราเนี่ยก็จะทำการบินกลับนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู คือเราบินเราจะกลับวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ เอกสาร original booking เนี่ยออก เวลาคือ depart เวลาตี 3นะคะ ถึงกรุงเทพอะประมาณเที่ยง 10นะคะ original booking EY 406 original booking direct flight ไม่เวีย แล้วเราก็ทำการ book มานะคะ หลังจากนั้น เราก็ไปลง Thailand Pass ไง ใช่ไหม เราก็ลง Thailand Pass ไง เสร็จแล้ว ETIHAD ก็ส่งเอกสารมาใหม่ ว่าคราวนี้ มันจะต้องการที่จะ เปลี่ยนการ depart จาก เวลาตี 3เป็นตี 1:10ถึงกรุงเทพนะคะ 10:10เราก็เอาสิแล้วก็ส่งเอกสาร คือแต่เราก็ส่งเอกสารไปแบบ เอ้ยเอาก็เอาสิ แต่ว่าก็โอเคไหม แต่เราก็กลัวไง เพราะว่าคราวนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่า EY มันเป็น 406 เราอะพอตัวใหม่มามัน EY 430 นะคะ เนี่ยคือตัวแรกเลยค่ะ อันนี้คือ original booking นะคะ original booking ขากลับเนี่ยก็คือถึงเที่ยง 10 เป็น EY 406 นะคะ แล้วมึงนะคะ ก็ส่งมาใหม่ ว่ามึงจะถึงกรุงเทพเนี่ย EY 430 กูก็เครียดแล้วไงก็เครียดแล้วไงว่าไอ้ Thailand Pass จะมีปัญหาปะวะ เพราะว่าเราจะถึง 10:10 ตอนแรกถึง 10 ถึงเที่ยงไง เราก็ไม่รู้มันจะมีปัญหาอะไรไหม เราก็เครียดพยายามติดต่อทางเนี่ยบอกว่ามันจะมีปัญหาไหม เพราะว่าคือมันไอสายการบินเปลี่ยนเที่ยวบินนะคะ แล้วจนกว่าจะได้ตอนนั้นก็เครียดอยู่ว่ามันจะมีปัญหาไหม หรือว่าต้องทำ Thailand Pass เหมือนทำ Thailand Pass หรือกูไม่ทำแล้วนะกูเครียด ก็เลย เขาก็บอกว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินไม่เกิน 72 ชั่วโมงนะคะ ที่จะเข้าไทยไม่ต้องทำใหม่ อันนี้ก็รอดไปนะคะ ก็เห็นไหมคะว่ามันจะต้องถึงไทยถึงกรุงเทพแบบประมาณ 10:10 นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อแป๊บนึง อ่ะมาต่อกันนะเพื่อนๆมาต่อ เล่าให้จบเล่าให้จบ เดี๋ยวไม่จบนะคะ แล้วมันก็สู่ขิตรอบที่3ก็คือตอนที่เราบินน่ะ คือเรากำลังจะแบบ เราก็รู้เวลาแล้วว่าเราต้อง depart เนี่ย เวลา เครื่องจะ depart ตอน ตี 1:10 เราก็มาสนามบินตอน 3 ทุ่ม พอครั้งที่แล้วตอนที่มันช่วงโควิดตอนนั้นน่ะเขาไม่ให้มาเขาไม่ให้เข้าสนามบินนะคะ ก่อนที่จะ Gate มันจะเปิดหมายถึงจะเปิดเคาน์เตอร์เช็คอินอะนะคะเขาไม่ให้เข้าก่อนอย่างเช่นว่า gate จะเคาน์เตอร์เช็คอินเปิด3 ทุ่มเงี้ยคุณจะต้องมาหลัง3 ทุ่มถ้าคุณมาก่อน3 ทุ่มเขาไม่เข้าแล้วกูก็เคยเป็นประสบการณ์แบบนั้นแล้วก็เลยมาโอเคแล้วก็มา3 ทุ่มแล้วพอเรารู้ว่าเราบินเที่ยงคืนหรือตี 1เนี่ยเราก็ต้องมา3 ทุ่มมันก็ได้อยู่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าเสร็จแล้วเราก็ได้ตัวนี้มาเพราะว่า ETIHAD มันก่อนที่เราจะให้เราบินเนี่ยเขาจะให้ส่งเอกสารที่มีว่า Verify to fly นะคะ Verify to fly ก็จะให้ส่งตัวผล RT-PCR นะคะก่อน depart 72 ชั่วโมง แล้วก็ตัว Thailand Pass นะคะที่มันมี QR code ส่งไปนะคะ แล้วเขาก็จะแบบว่าเขาจะให้มอบเอกสาร Verify to fly มาทางอีเมลที่คุณส่งไปนั่นแหละนะคะ แล้วเนี่ยมันจะเป็น Verify to fly เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู คิดมากเลยเพื่อนๆนะคะ Verify to fly นะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ Verify to fly นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ และอย่างนี้ก็คือว่าคุณสามารถเช็คอินโดยไม่ต้องโชว์เอกสารใดๆ ถูกไหมล่ะคะ แล้วก็เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ แล้วก็รู้ว่าเราต้อง depart ตี 1:10เพราะมีการเปลี่ยนแปลงเที่ยวบิน แต่ก็ถึงกรุงเทพ10:10แล้วก็โอเคไง คราวนี้นะคะเพื่อนๆ เราไปแจ็คพอตแตกก็คือ เขามามีการเปลี่ยนแปลงเอกสารส่งมาใหม่ ว่าเราอ่ะจะต้องถึงกรุงเทพอ่ะประมาณบ่ายโมง 10 นาที ตัวนี้มาเลย Terminal 3 อะไรวะ ให้กูมาได้ยังไงคะบ่ายโมง 10 นาที เออ ตอนแรกเราก็คิดดีไง เราคิดดีไง เราคิดว่ามันอาจจะเกิดจากที่ว่า คุณเช็ค บางคนเขาไม่ได้มาลง Verify to Fly เพราะว่า PCR อาจจะตรวจไม่ทัน มันเลยใช้เวลานาน เขาเลยอาจจะมีการยืดเวลาอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังคง depart ถึง10หรือว่าอะไรยังไง หรือว่ายังไง คือเราก็ไม่ได้ดูว่ามันบินอะไร9 ชั่วโมง เราก็งงเหมือนกัน หรือว่าเขียนผิด หรืออะไร เราก็คิดไปนู่นใช่ไหม ปรากฏว่าคุณพี่ค่ะ พอเรานั่งในเครื่องบินน่ะ เราถึงรู้ว่ามันไป via ภูเก็ต เราก็แบบ คือพอนั่งเครื่องบินปุ๊บ กัปตันประกาศเลยค่ะ via ภูเก็ต แล้วก็มีคนถามว่าทำไมถึงมีภูเก็ต via ภูเก็ต คือไปแวะภูเก็ตก่อน แล้วค่อยเข้ากรุงเทพ ก็มีคนถาม ใช่ไหมคะ ก็ไปถามพนักงานสายการบิน ETIHAD เลยนะ พนักงานสายการบิน ETIHAD ตอบว่าอะไรรู้ไหม เรามี flight ที่แตกต่าง วันหลังก็ดู flight ให้มันดีๆสิคะ เฮ้ย พอตอบแบบนี้เราได้ยินเราแบบ ETIHAD พูดไม่ถูกแล้ว เราอะ book original flight direct กูไม่ได้มีการ book via ภูเก็ต แต่ถ้ามึงจะ via ภูเก็ต กรุณาแจ้งลูกค้าด้วยว่ามีการ via ภูเก็ต เพราะเราเข้าใจว่าช่วงเวลาโควิดอะสายการบินเขาก็ต้องการทำเงิน แต่ไม่ใช่แบบว่าให้ลูกค้ามารู้อะไรเซอร์ไพรส์ทีหลังแล้วก็ตอบแบบสู่ขิตแบบนี้ ถูกไหมเราก็บอกเราโชว์เอกสารเลยนะ แล้วก็ถามพนักงานอีกคน พนักงานอีกคนบอกว่าไม่ทราบค่ะ ถ้าจะ complain ไป complain กับ manager ของ ETIHAD Airways นะ แล้วก็บอกโอ้โห สุดยอด ตอบลูกค้าได้ดีมาก ไม่ทราบค่ะ ถ้าอยากจะ complain ก็เชิญไป complain กับ manager ของ ETIHAD ได้เลย คือตอบแบบให้ลูกค้าสบายใจหน่อย แล้วบางคนก็ตอบว่าอะไรรู้ไหม มันก็แค่ชั่วโมงกว่าๆนั่งรอไปเถอะค่ะ ตอบมาได้ยังไง ETIHAD คุณอะเป็นสายการบินที่มี Skytrax ที่คุณจะต้องการ ranking อันดับต้นๆ แต่คุณตอบลูกค้าแบบไม่ได้ให้หัวใจลูกค้าเลยอะ แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการไปเวียภูเก็ต เราก็ให้เอกสารเราดูว่าเราไม่ได้เวียภูเก็ต เราไม่ต้องการที่จะไปเวียภูเก็ต ถ้าคุณจะเวียภูเก็ต แจ้งลูกค้าหน่อยได้ไหมว่าจะไปเวียภูเก็ต คือลูกค้าบางทีอะเราต้องพกยาหยอดตาพกอะไรเข้าไปอะ ลูกค้ามันมีเวลาจำกัดไง คือเวลาจำกัดแบบ อย่างเช่นลูกค้าต้องพกยาที่ใช้หยอดตา มันต้องแช่เย็น ลูกค้าก็คำนวณแล้ว ลูกค้าก็คิดแต่ลูกค้าก็กลัวยามันจะเสีย คุณน่ะไม่ได้ให้ใจกับลูกค้าเลย ลูกค้าพก กล่องยาเข้าไปอ่ะ ลูกค้าก็ต้องแช่เย็น กระเป๋าที่ใหญ่ขนาดนี้ก็แช่เย็นยาไปอะค่ะ เพราะยาเนี่ยมันต้องเป็นแบบยาที่ต้องแช่เย็นไง เราก็พก แต่เราอะก็ไม่รู้มีการเวียขนาดนี้ เราก็กังวลว่ายาถ้าเกิดยาไม่เย็นมันยาจะเสียหรือเปล่า คุณไม่ได้ให้ใจลูกค้าเลย ถ้าบอกมันจะมีการเวียภูเก็ต ลูกค้าจะได้เพิ่มเวลาเพิ่มไดไอซ์ใส่เข้าไป เพราะมันเป็นยา โอ้โหแบบ เราแบบ 10:10 อะ แล้วก็เตรียมตัว อะไรนะ เจลเย็นอะ ใส่ยาเข้าไปอะ มันเป็นยาหยอดตาที่ต้องเป็นสเตียรอยด์ที่หยอดตาแก้อักเสบของเราอะ โอ้โหแบบ สุดยอดอะ ETIHAD ตอบคำถามที่แย่มากอะ เป็นการสายการบินแบบอันดับหนึ่ง เหรอ ตอบแย่มากค่ะ บอกเลยรู้สึกแย่มาก สิ่งที่เรากังวลอยู่ในใจคือยา เวียภูเก็ตไม่เวียภูเก็ตอะไม่ได้เครียดแต่เวียภูถ้ามึงจะเวียภูเก็ตถ้าจะ9โมงชั่วโมง9ชั่วโมงเนี่ยบอกกูหน่อยเพราะกูกลัวยากูจะพัง ใช่ไหมเพราะหมอบอกว่าถ้าไม่อยู่ในความเย็นอะยาจะเสีย ยาที่มันเป็นพวกยาหยอดตาที่เป็นสเตียรอยด์ที่ต้องแช่เย็นอะเราต้องซื้อไดไอซ์เท่าไหร่เราก็กลัว ใช่ไหมล่ะแล้วมันมียาอีกตัวหนึ่งยาที่ใช้เป็นยาสอดช่องคลอดอะ ที่เป็นแบบ เพิ่มจุลินทรีย์ในช่องคลอดอะใช่ไหม ยาตัวนั้นก็ต้องแช่เย็น เราเอาตัวแช่เย็นไปเลยเราซื้อตัวแช่เย็นมา แล้วคุณทำแบบนี้เราต้องทิ้งยาเราไม่กล้าใช้ เอาตรงๆอะแล้วเราเสียค่าเสียหายเราเท่าไหร่ คือแทนที่คุณจะตอบเราดีๆบอกว่าขอโทษนะคะ บางทีมันจะมีการสื่อสารผิดพลาดไม่ได้แจ้งลูกค้าล่วงหน้าขอโทษลูกค้าบ้าง จะดีมากแต่นี่ไม่เคยขอโทษลูกค้าเลยขาลูกค้าผิดถ้าจะมี complain ก็ไป complain กับ manager แหละนี่คือ ETIHAD อะ แล้วก็แบบETIHAD ไม่ได้เรื่องเลย เราพกยาไปไง ยาต้องแช่เย็นไงเธอเราก็กลัวว่ากูคำนวณผิดยาผิดหรือเปล่ากลัวมันไม่เย็นถ้ามันเย็นยาเสียยาถ้ามันเสื่อมสภาพใครจะกล้าใช้กับดวงตาตัวเอง เราก็เลยแบบโมโหสุดขีดอะกับ ETIHAD ตอบคำถามไม่ดีเลยถ้าจะเวียภูเก็ตเราเข้าใจคุณจะเวียภูเก็ตคุณก็ต้องแจ้งลูกค้าไม่ใช่โทษลูกค้าว่าลูกค้าดู flight ไม่เป็น ลูกค้าจองตั้งแต่ก่อนกูจะบินกลับอีกว่าไม่ได้เวียภูเก็ตไม่ได้เลือกเวียภูเก็ตเลยจ้ะไม่ได้อยากไปภูเก็ตอยากแบบเอายาไปเก็บไปแช่เย็นให้เรียบร้อยเนี่ยตู้เย็นมาพอแอร์เย็นโยนเข้าไปในตู้เย็นเลยจ้า ไม่ได้อยากเวียภูเก็ตเพราะลูกค้าก็กลัวว่าระหว่างที่แบบ ถึงสนามบินเนี่ยต้องมีการเช็คใช้เวลานานหรือเปล่าแล้วยาอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าเราก็ใหญ่แล้วเราก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดใช้เวลานานอะไรอย่างเงี้ยยามันจะไม่เย็นหรือเปล่าลูกค้าก็กลัวไง คือไม่ได้คิดถึงใจลูกค้าเลยอะ ใช่ไหมลูกค้าก็มีความกังวลลูกค้าก็ไม่อยากให้ยาเสีย ยาที่ต้องแช่เย็นน่ะ แล้วเราก็รู้ว่ามีการขับไปแบบไปตรวจ RT-PCR ข้างนอกมันใช้เวลานานเท่าไหร่เราก็กังวลไง ว่ากังวลบอกตรงลูกค้ากังวล แจ้งบ้างก็ได้ไม่ใช่ว่าอันนี้ลูกค้าก็ผิดแล้วคุณรู้ว่าคุณต้อง run business แต่คุณก็ต้องแบบเห็นใจลูกค้าบ้าง คือถ้ามีปัญหามีอะไรแจ้งลูกค้าก่อน ว่ามีการเวียภูเก็ตนะจ๊ะที่รักมันถึงใช้เวลานานกรุณาเตรียมยาดีๆอะไรอย่างเงี้ย ปวดมากเกลียด ถึงขนาดแบบว่าประสบการณ์ที่แย่กับ ETIHAD มากๆเลย แย่มากแล้วเขาบอกให้ complain นะ นี่เลยค่ะ ไป complain เอาเองจ้า ETIHAD ตอบดีนะคะนี่คือพนักงานสายการบิน ETIHAD นะตอบเราอะ ถ้าเราบินโดยสายการบินบ้านก็ไม่เลือก ETIHAD จบ ไม่เลือก Emirates ก็ได้แต่มันต้องไกลไงอยู่อบูดาบีเข้าดูไบได้ยังไงล่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยคือโมโหมากอะตอนนี้โมโหสุดขีดอะนะคะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ